สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้พิพากษาประจำศาลรุ่นที่ เจ็ดสิบสอง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางเมธินีชโลธรประธานศาลฎีกานำผู้พิพากษาประจำศาลรุ่นที่ เจ็ดสิบสอง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ ในโอกาสนี้นายพงเดชวานิชกิติกูลเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมนางกรกัญญาสุวรรณพานิชเลขาธิการประธานศาลฎีกาและนายทีมธงสันติเลขาธิการสถาบันพัฒนาข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชดำรัสแก่ผู้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
รักษาประจำศาล ได้มาให้คำสัตย์ปฏิญาณ ก่อนออกไปปฏิบัติหน้าที่เป็นครั้งแรกนั้น มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเป็นการเตือนใจ ตัวเอง ว่าบัดนี้ จะปฏิบัติงานเป็นผู้พิพากษา อันเป็นตำแหน่งหน้าที่สำคัญ ที่จะอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประเทศชาติและประชาชน ในการอำนวยความยุติธรรมนั้น มีข้อควรคำนึงอยู่ว่า กฎหมายเป็นเครื่องมือสำคัญ สำหรับรักษา <coughs> ความยุติธรรม ก็จริง แต่เมื่อจะนำมาใช้ ต้องอาศัยดุลพินิจที่ถูกต้อง ด้วย ผู้พิพากษาจึงต้องใช้ ดุลพินิจอย่างรอบคอบและรอบด้าน และวินิจฉัย ตัดสินให้ถูกต้องชอบธรรมตามตัวบทกฎหมาย ตามศีลธรรมและตามความเป็นจริง หากท่านทั้งหลาย จะได้คำนึงถึงเรื่องนี้ และตั้งใจ ปฏิบัติหน้าที่ ให้สำเร็จผล ตามที่ได้ปฏิญาณไว้ ก็จะสามารถ สร้างสรรค์จรรโลงความยุติธรรม ให้เป็นที่ศรัทธาเชื่อถือของประชาชนได้อย่างแท้จริง ขออำนวยพรให้ทุกท่านมีความสำเร็จ ในการปฏิบัติหน้าที่ และมีความสุขความเจริญตลอดไป
องคมนตรีเดินทางไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้ว นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชพร้อมคณะไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วจังหวัดสระแก้วซึ่งโรงพยาบาลแห่งนี้เกิดจากความรักและศรัทธาของประชาชนตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เพื่อรักษาประชาชนในท้องถิ่นทุรกันดารและห่างไกลที่เจ็บป่วยตลอดจนส่งเสริมให้มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดียิ่งขึ้น ปัจจุบันเป็นโรงพยาบาลทั่วไปประจำจังหวัดขนาด สี่ร้อย เตียง ช่วงบ่ายองคมนตรีได้เชิญถุงพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมอบให้กับผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วจำนวน เจ็ดสิบ ชุด พร้อมกับกล่าวให้กำลังใจผู้ป่วยขอให้มีสุขภาพแข็งแรงหายเป็นปกติ จากนั้นได้ไปเยี่ยมชมชุมชนเกษตรอินทรีย์บ้านคลองจานซึ่งเป็นหนึ่งในหกของชุมชนเกษตรอินทรีย์เกษตรธรรมชาติ หนึ่งร้อยสิบสอง ครอบครัวที่โรงพยาบาลลงนามความร่วมมือการดำเนินงานอาหารอินทรีย์สู่ครัวโรงพยาบาลขับเคลื่อนผลิตอาหารที่ปลอดสารเคมียาฆ่าแมลงในแนวคิดเกษตรกรปลอดโรคและผู้บริโภคปลอดภัยโดยได้รับความร่วมมือจากเทศบาลเมืองสระแก้วศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนเกษตรจังหวัดสระแก้วสนับสนุนให้เกษตรกรในพื้นที่มีรายได้ที่ยั่งยืนมีคุณภาพชีวิตที่ดีตามแนวพระราชดำริที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานแก่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทุกแห่งต่อไป องคมนตรีเป็นประธานประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานฝนหลวง วันนี้ที่หอประชุมเดชตุงคะกองบิน สี่สิบเอ็ด อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีประธานกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงพร้อมด้วยนายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีรองกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรต่อเนื่องจากปี สองพันห้าร้อย หกสิบสาม พร้อมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานการปฏิบัติการฝนหลวง ที่ผ่านมาได้ปรับโครงสร้างอัตรากำลังของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรดำเนินการปรับปรุงสนามบินท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีปรับพื้นที่ก่อสร้างปูยางทางวิ่งและขุดคูระบายน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วอยู่ระหว่างดำเนินงานระยะที่สอง ด้านโครงการศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการดัดแปรสภาพอากาศตามศาสตร์ตำราฝนหลวงพระราชทานจังหวัดเพชรบุรีเตรียมวางแผนก่อสร้างอาคารศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคใต้ตอนบน พิพิธภัณฑ์พระบิดาแห่งฝนหลวงโรงเก็บสารฝนหลวงและอาคารอเนกประสงค์ ที่ประชุมได้หารือวางแผนการช่วยเหลือประชาชนเพื่อเตรียมรับมือสถานการณ์ภัยแล้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และติดตามสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลางขณะนี้มีปริมาณน้ำสะสมน้อยกว่าร้อยละสามสิบกรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้จัดตั้งหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงทั่วประเทศ สิบเอ็ด หน่วยปฏิบัติการปีนี้ได้ปฏิบัติการไปแล้ว สามร้อยสี่สิบห้า เที่ยวบินมีพื้นที่การเกษตรได้รับประโยชน์แล้ว สี่สิบสามจุดหกแปด ล้านไร่ ในตอนบ่ายเดินทางไปติดตามความก้าวหน้าของศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอดอยสะเก็ดตั้งขึ้นจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ตลอดระยะเวลา สามสิบ สามสิบแปด ปีได้พลิกฟื้นจากสภาพป่าเต็งรังเสื่อมโทรมให้เป็นพื้นที่ต้นน้ำที่อุดมสมบูรณ์พัฒนาป่าด้วยระบบคลองไส้ไก่คูคลองก้างปลาระบบฝายต้นน้ำลำธารและระบบน้ำฝนตามธรรมชาติรวมทั้งปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างที่ผ่านมานำผลสำเร็จของงานวิจัยกว่า สองร้อยห้าสิบ เรื่องมาคัดเลือกงานวิจัยที่โดดเด่นเพื่อถ่ายทอดความรู้จัดเป็นหลักสูตรฝึกอบรมขยายผลแก่เกษตรกรและผู้ที่สนใจเพื่อให้เกิดความยั่งยืนในการดำรงชีวิตและสามารถพึ่งตนเองได้ จากนั้นเยี่ยมชมกิจกรรมภายในศูนย์อาทิโครงการจัดการองค์ความรู้การเพาะขยายพันธุ์ชะมดเช็ดและสัตว์วงชะมดเพื่อใช้ประโยชน์เชิงชุมชนสังคมตามแนวพระราชดำริโดยได้ขยายพันธุ์สัตว์วงชะมดได้แก่อีเห็นและอีเห็นข้างลายและต่อยอดเป็นกาแฟขี้อีเห็นที่มีรสชาติกลมกล่อมโครงการปล่อยสัตว์ป่าคืนสู่ธรรมชาติส่งสัตว์ป่าคืนวนาเพื่อป่าสมบูรณ์เพื่ออนุรักษ์สัตว์ป่าที่หายากและใกล้สูญพันธุ์ฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ทรัพยากรธรรมชาติและสัตว์ป่าให้กลับคืนมาดังเดิมเช่นเนื้อทรายไก่ฟ้าตุ้มหูแดงไก่ฟ้าหลังขาว ส่วนงานประมงมีการบริหารจัดการทรัพยากรประมงและการเพาะเลี้ยงสัตว์เพื่อเป็นผลผลิตแก่ชุมชนเน้นจัดการระบบนิเวศสามารถรวมกลุ่มผู้ใช้ประโยชน์ทางการประมงและจัดสัตว์น้ำได้กว่า สิบห้า ตันมีสมาชิก สิบ หมู่บ้านรวม สี่สิบสอง คนปลาที่จับได้มากที่สุดคือปลานิลนอกจากนี้ส่งเสริมผลิตภัณฑ์แปรรูปจากสัตว์น้ำเพื่อใช้ประโยชน์ในครัวเรือนและจำหน่ายสร้างรายได้ พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาและโรงเรียนในโครงการพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร วันนี้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีพร้อมคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนบ้านหนองแดนสาขาโลโคตำบลโกสัมพีอำเภอโกสัมพีนครจังหวัดกำแพงเพชร โรงเรียนแห่งนี้ตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นโรงเรียนขนาดเล็กตั้งอยู่บริเวณหุบเขาในเขตอุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้าต้องใช้เวลาเดินทางกว่าหนึ่งชั่วโมง โอกาสนี้องคมนตรีได้มอบทุนการศึกษาให้เด็กนักเรียนจำนวน สิบ ทุน พร้อมทั้งดูกิจกรรมของเด็กนักเรียนเช่นการทอผ้าและเยี่ยมราษฎรที่มาให้การต้อนรับ องคมนตรีได้รับฟังปัญหาอุปสรรคและความคืบหน้าของการบริหารงานรวมทั้งผลสัมฤทธิ์ของงานต่างๆที่โรงเรียนได้ดำเนินการไป โรงเรียนแห่งนี้เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่สามมีเด็กนักเรียนจำนวน สองร้อยสามสิบเอ็ด คนมีครู สิบห้า คน ต่อมาองคมนตรีและคณะไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนพิไกรวิทยาตำบลคลองพิไกรอำเภอปรางกระต่ายมอบทุนการศึกษาให้เด็กนักเรียนจำนวน สิบ ทุน โรงเรียนพิไกรวิทยาเปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก เป็นโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษารุ่นที่สี่ ซึ่งเป้าหมายหลักของโครงการโรงเรียนกองทุนการศึกษาเพื่อสร้างคนดีให้แก่บ้านเมืองให้เป็นไปตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ